หลวงพ่อกลั่นธัมมโชติหรือพระอุปัชฌาย์กลั่นวัดพระญาติการามตไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระเกจิชื่อดังในอดีตเกียรติคุณความแก่กล้าในสรรพวิทยาคมยังได้รับการกล่าวขวัญจนถึงปัจจุบัน เกิดปีพุทธศักราช 2390 ปีมะแมตำบลรัญญิก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีฐานะยากจนได้ให้กำเนิดเด็กชายผู้มีบุญมาเกิดนามว่ากลั่น ในสมัยเด็กท่านต้องช่วยพ่อแม่ทำงานตามลำพัง และเพียงลำพังคนเดียวทำให้ท่านเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเดิมมีชื่อว่าอู๊ดแต่บิดาเห็นว่าเป็นเด็กเฉลียวฉลาดและกล้าหาญจึงเปลี่ยนให้ใหม่ว่ากลั่น เรียนหนังสือและวิชาช่างในสำนักวัดประดู่ทรงธรรมกับหลวงพ่อม่วง ซึ่งเก่งทางกรรมฐาน และเคยทำตะกรุดพิชัยสงครามถวายรัชกาลที่ 5 เมื่อเป็นหนุ่มศึกษาวิชากระบี่กระบองและอาวุธไทยโบราณทุกชนิดตั้งแต่ดาบเดี่ยวดาบสองมือหอกแหลนเหลาง้าวโตมอนไปจนถึงมวยไทย เวลารำกระบี่กระบองหรือรำกลองได้รับเสียงชื่นชมว่าสวยยิ่งนัก เพราะเคยเล่นโขนเป็นตัวหนุมานในโรงของเจ้าพระยาเทเวศวงศวิวัฒน์หม่อมราชวงศ์หลานกุญชรมาก่อน เป็นผู้รักการต่อสู้เป็นนักเลงจริง เป็นที่ครั่นคร้ามของคนทั่วไป แต่ครั้นเมื่อบิดามารดานำไปอุปสมบทก็ละวางอาวุธ และความเป็นนักเลงขมังอาคม เป็นพุทธบุตรได้อย่างประเสริฐอยู่ในผ้าเหลืองจนมรณภาพ อุปสมบทเมื่ออายุ 27 ปีที่วัดโลกยสุทธศาลาปูน โดยมีพระยานไตรโลกสะอาด เป็นพระอุปัชฌาย์พระกุศลธรรมธาดาวัดขุนยวน กับพระอธิการชื่นวัดพระญาติการามเป็นพระคู่สวด ติดตามพระอธิการชื่นมาจำพรรษาที่วัดพระญาติร่ำเรียนด้านวิปัสสนากรรมฐานเวลาออกพรรษาก็ถือธุดงค์เป็นวัดไม่ค่อยอยู่ติดวัดใกล้เข้าพรรษาก็กลับมาวัดเสียครั้งหนึ่ง แม้ได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ยังออกเดินธุดงค์จนกระทั่งอายุมากขึ้นจึงได้หยุด ความรู้ของท่านทั้งด้านอาวุธโบราณและมวยไทยไปจนถึงวิทยาคมเล่าเรียนมาจากหลวงพ่อเท่ารอดหรือหลวงพ่อเท่ารอดเสือวัดประดู่ในทรงธรรมพระอาจารย์เดียวกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขลอมเท่า ลูกศิษย์ของหลวงพ่อกลั่นที่ได้ศึกษาจากตำราสำนักนี้เช่นหลวงปู่ศรีวัสแกและอาจารย์เฮงไพรวัน และอื่นๆ เมื่อท่านยังแข็งแรงอยู่นั้นสำนักวัดพระญาติการามผลิตนักกระบี่กระบองอันมีชื่อก้อง วัดพระญาติการามหรือชื่อเดิมว่าวัดพบญาติเป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองกรุงเก่ามาแต่อดีตแม้สงครามเสียกรุงจะทำให้วัดหยุดความเจริญไปพักหนึ่งแต่ก็กลับมาเจริญอีกในที่สุดด้วยบารมีของหลวงพ่อกลั่น ด้วยรูปลักษณ์หลวงพ่อกลั่นจะเป็นนักเลงโบราณหน้าตาค่อนข้างดุพูดจาตรงๆแรงๆแต่กอบด้วยความเมตตายิ่งท่านชอบเลี้ยงสัตว์เช่นลิงนกสุนัขแมวกาไก่และชะนีสัตว์ทุกชนิดจะเชื่องมาก ลูกศิษย์หลวงพ่อกลั่นในสมัยนั้นมีทั้งมาเรียนวิทยาคมเรียนกระบี่กระบองป้องกันตัวหรือเรียนกลองยาวเล่นในพิธีบวชนาคสงกรานต์แห่ผ้าป่าและกฐิน วิชาเหล่านี้ท่านลงมือสอนด้วยตัวเองทั้งสิ้น ด้านพระเครื่องและวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกไว้ล้วนเป็นที่ปรารถนาโดยเฉพาะเหรียญเสมารุ่นแรกซึ่งเป็นเหรียญหลักยอดนิยมของวงการพระในปัจจุบัน ในชีวิตท่านสร้างวัตถุมงคลโด่งดังที่สุดคือเหรียญรุ่นแรก พุทธศักราช 2469 เนื้อทองแดงกระไหลทองหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการามพระนครศรีอยุธยาเหรียญพระเกศอาจารย์ยอดนิยมที่มีสถิติราคาซื้อขายสูงสุดถึงหลัก10 ล้านเป็นเหรียญแรกหลวงพ่อกลั่นได้ชื่อเป็นผู้สืบทอดวิชาพุทธาคมเข้มขลังสายวัดประดู่โรงธรรมเป็นต้นตำรับวิชาชาตรี9เฮสร่างออกหารายได้บูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถเมื่อปีพุทธศักราช 2469 ตามข้อความในเหรียญที่สร้างแบบปั๊มมีเนื้อทองแดงกระไหลทองเนื้อเงินเนื้อเงินหน้าทองคำเนื้อเงินหน้านาคด้านหน้าเป็นองค์จำลองท่านนั่งสมาธิห่มผ้าจีวรลดไหล่ผ้าสังฆาฏคาดรัดประคตเต็มองค์ ในเส้นล้อมขอบลายยกหนกด้านหลังกลางเหรียญเป็นยันครูมีอักษรบอกวาระการสร้างเหรียญกลมปี 2478 เหรียญยันตะกร้อปี 2483 เหรียญรุ่นชาตรีปี 2507 เป็นต้น บรรดาเหรียญคณาจารย์ดังของเมืองไทยนั้นเหรียญหลวงพ่อกลั่นถูกจัดวางให้เป็นอันดับหนึ่งในชุดเบญจภาคีเหรียญ วันที่ 21 กรกฎาคม 2477 มรณภาพด้วยโรคชรารวมอายุ 87 ปีพรรษา 60 เล่ากันว่าในวันที่จะมรณภาพอีกานับพันตัวมาออกันทั่ววัดส่งเสียงตะเบงเซ็งแซ่ครั้นเมื่อหลวงพ่อกลั่นสิ้นลมอีกาเหล่านั้นเงียบเสียงเป็นปลิดทิ้งแล้วโผบินจากไปเป็นกลุ่มๆครั้นถึงวันฌาปนกิจรุ่งขึ้นมีการทำบุญอัฐิอีกาก็กลับมาอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายพวกมันบินมาเกาะที่เชิงตะกอนและลานวัดก่อนจะบินวนอยู่3 รอบ ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครเห็นอีกาที่วัดพระญาติการามอีกเลย